เปลอาหารมื้อเที่ยงของเราก็จะมีหมกปลานะคะห่อหมกปลา อันนี้ปลาสดๆจากทุ่งนาเลยนะคะ นี่พี่สะใภ้แกเอามาให้ นี่ มีทั้งผักอีตูมีทั้งปลาเห็นบ่ผม มีทั้งปลาช่อน มีทั้งปลาดุก มีทั้งปลาเข็งรวมกัน ปลาน้อยรวมเห็ด นี่คือห่อหมกปลานะคะ ก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวเหนียว อาหารบ้านๆ มา ปลาช่อน ปลาช่อนน้อย ตอนนี้เราก็มาซื้อของไปทำบุญนะคะทุกคน
จ้า จ้าจ้า
มากับพี่สาวสองคน ซื้อของไปทำบุญนะคะวันนี้ เราก็มาซื้อของไปทำบุญ เราจะทำบุญรวมญาตินะคะ ตอนนี้มาซื้อเสื้อผ้าไปทำ
กระดาษหรือว่าเอา
สังฆทาน หรือว่าทำ
เอากระดาษ จ้ะ เอาแบบนี้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ สังฆทานนะคะทุกคนนี่ ที่ร้านเขาก็จะมีขายแบบนี้ มีสังฆทาน มีของทำบังสุกุล มีทุกอย่าง มีตะกร้า มีกระติบข้าว โอ้ ขายทุกอย่าง พัดหลอกพัดลม ขายกี่ปาถะเลยนะคะเนี่ย แล้วก็จะเอามาเอาสังฆทานกันนะคะ นี่คือสวนสังฆทาน ที่ร้านนี้อยู่อำเภอหนองสองห้องนะคะทุกคน อำเภอหนองสองห้องบุรีรัมย์ ขายทุกอย่างจิปาถะเลย เสื้อผ้าสวยๆก็มีอะไรก็มีหลายอย่าง เสื้อทำงอกเสื้อทำงานก็ว่ากันไปซื้อของเจ้าของร้านก็ใจดีเลี้ยงไอติมด้วย น่ารัก <laughs> เลี้ยงไอติม เลี้ยงไอติมลูกค้านี่ลูกค้ารายใหญ่ อาเจ <laughs> ลูกค้ารายใหญ่เลี้ยงไอติม
ปากกาเบิร์ด
นี่ก็มีส่วนร่วมกับเขาเนี่ย
เดี๋ยวเราให้แม่แอด
เขากินไอติมก็อยากมากินเขานี่มีส่วนร่วมมีส่วนร่วม
Ice cream you oh
Oh, that's for you.
Well, that's got bread.
Yeah, that's a good one. This one,
Mm.
that's a pandan leaf bread.
หวานหวานแม่ชิมดูได้จ้ะ
มา ตอนนี้เราก็มาซื้อทุเรียนไปกินนะคะ ทุเรียนสุราษฎร์ทุเรียนสุราษฎร์ทุเรียนสุราษฎร์ มา พ่อค้ากำลังจะปอกให้อยู่ตอนนี้ ตอนนี้อยู่อำเภอหนองสองห้องนะคะ จะมาซื้อทุเรียนกัน
For me?
ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้จะไปบ้านพี่ชาย อยู่หมู่บ้านใกล้ๆกัน ตอนนี้เปลี่ยนคนขับให้ตะโจขับแล้ว เพราะว่าเราก็ต้องถ่ายคลิปอะไรก็ว่ากันไป โอ้ตอนนี้ฝนตกด้วย เอ้ามาทางนี้ก็ฝนตกเนาะบัดนี้อ่ะ
ไปบ้านน้องเมซี
เออ ทางไปบ้านหนองแวงเนี่ยแดดเปรี้ยงๆเลยเนาะ เราก็ได้มาถึงแล้วค่ะทุกคน นี่บ้านพี่ชาย ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ ใกล้ๆกันแถวๆนี้แหละ
Is it dogs?
แต่อยู่คนละหมู่บ้าน
นี่แม่มา
Be careful <laughs> ดูคนขับรถซะก่อนนี่ คนขับรถพวงมาลัยอยู่คนละฝั่ง อันนี้เมืองไทยก็ อยู่
Turn left or right?
No, just go straight first and then you gonna see the fence, the pink one, and you turn left.
ตรงไป
ของญาติมิตร
เออ
ขออุทิศส่วนกุศล
พี่สะใภ้
ที่จะทำในวันนี้
นอนรอ
ขอฝากเทวดาทวยเทพแม่นางธรณี
เออ
ให้นำบุญกุศล
ไปคุยกับพี่ชายเสร็จแล้วเราก็จะกลับกันแล้วนะคะไปออกเดินทางต่อโซเฟอร์
Really?
เดินทางไปเรื่อยๆ ออกเดินทางออกเดินทาง
<laughs> Pull that thing. Cannot see, man.
Complain อีกแล้ว ถ่ายปั๊บ complain ปุ๊บเลย Bye มาแล้วค่ะ มาถึงบ้านแล้วตอนนี้ มาถึงบ้านแล้วก็เกิดอาการหิวข้าวแล้วก็จะมากินข้าวนะคะ ทุกคนมาดูว่าเรามีกับข้าวอะไรมื้อเที่ยงวันนี้พาทุกคนมาดูปลานี่ดู ปลาเล็กปลาน้อยตอนนี้หน้าฝนใช่ไหมปลาเยอะมากเนี่ยพี่สะใภ้เขาเอาปลาให้มา ปลาเล็กปลาน้อยโว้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 เอาอาหารมื้อเที่ยงของเราก็จะมีหมกปลานะคะห่อหมกปลาอันนี้ปลาสดๆจากทุ่งนาเลยนะคะ นี่พี่สะใภ้แกเอามาให้ นี่มีทั้งผักอีตูมีทั้งปลาเห็นบ่ผมมีทั้งปลาช่อน มีทั้งปลาดุก มีทั้งปลาเข็งรวมกัน ปลาน้อยรวมเฮ็ด นี่คือห่อหมกปลานะคะก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวเหนียว อาหารบ้านๆ มามามาห่อหมกปลาแซ่บๆล้างมือแล้วกินได้เลยห่อหมกปลาเอามาฝากป้าปลาช่อนปลาช่อนน้อย เค็มจากนั้นใส่ต้องใส่เกลือหลายว่ะ เค็ม ปลาแซ่บ ปลาคอ กินหัวแล้วไม่แง่ว่ะ
ปลาค่อน้อย
กินปลาคอน้อย กินหัวไม่ได้มันแง่ ค่ะ ไป ห่อหมกปลาช่อนน้อย เอาหัวมาให้เจกิน หัวมันแยะ จริงไหนจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือไหนจะกิน กินหัวไม่ได้มันเนี่ย นี่ตัวเดียวเนี่ยมาเห็นแต่มันอยากออกอยากออก
ว่าแล้วเลี้ยงแมวตัวเดียวเนี่ย มีหกตัวแม่ก็ตาย
เอาเลยไม่นะไม่ตัวเดียว ตัวชา
แม่ก็ตายแม่มีลูกหกตัวมาตั้งมน พอถึง หาซื้อหาไข่นี่ ไข่ได้ไข่หนึ่ง แต่ก็เป็นอย่าง เหงาตาย
อ๋อต้องว่า
ขึ้นเดียวตาย
แล้วเลี้ยงไก่ตัวเดียว เห็นสองตัวมันยำหวานเพื่อนแค่เพื่อน
ไก่อยู่นี่นะ
อ๋อ หมูชิ้นใหญ่ๆเลย
แล้ว
เรือเจ้านี้อร่อยนะพูดถึง ได้เหรอ มาทีไรก็กินแต่เจ้านี้แหละก๋วยเตี๋ยวเรือ ข้างโลตัส ข้างโลตัสหลังสองห้อง กินหมกปลาทั้งก๋วยเตี๋ยว กินเสร็จเราก็จะมากินผลไม้ต่อนะคะ มาเมืองไทยทั้งทีต้องกินผลไม้ <coughs> ชอบมากเลยเงาะเนี่ย เป็นคนชอบกินเงาะ มาค่ะทุกคนกินเงาะ หวาน หวาน หวานชื่นใจ อยู่เป็นแมงวัน มามามาเงาะหวานชื่นใจ อร่อย นี่คือมังคุดกินเงาะเสร็จแล้วก็จะมากินมังคุดต่อ So you want to try this one, honey? One. One. มังคุดอร่อยอร่อยเลยค่ะ อันนี้เปรี้ยว แต่ตาโจชอบเดี๋ยวจะให้โจเกชิม มังคุดสักหน่อยสิ โอ้ลูกนี้สวยนี่เดี๋ยวจะให้ตาโจแกลองนอนเอเล่อยู่ตรงนั้น Are you try?
What is this?
The one we Jason give us to plant at the house. Oh,
We don't have. You don't have this plant?
Yeah, remember this one that Jason give us to plant? This one.
Where?
Next to your, at the front of the house, next to the.
But we didn't plant it, did we?
Yeah, it's already big. Remember Jason give you the plant, this one.
I don't remember.
Yeah. ตอนนี้อิ่มมากเลยค่ะทุกคน อิ่มอิ่มอิ่มมากเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนไปซื้อของมาทำบุญเดี๋ยวจะมีงานบุญทำบุญให้แม่แล้วก็ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ทุกคนเลยพาทุกคนไปซื้อของไปบ้านพี่ชายโอ้ไปหลายที่เลยวันนี้ กลับมากินข้าวที่บ้านตอนนี้ก็อิ่มแล้ว โอเคค่ะสำหรับคลิปวันแรกที่บุรีรัมย์นะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ที่บุรีรัมย์ค่ะ เมืองไทย